สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกันอีกครั้งนะฮะ กับช่างตี๋ ช่างบ้านๆวันนี้เรามาทำอะไร นี่ครับวิธีการ ไล่ตุ๊กแกง่ายๆเลยฮะ ตุ๊กแกเข้ามาที่ห้องผม มันส่งเสียงน่ากลัวน่ารำคาญ ผมจะใช้วิธีแบบบ้านๆเลยนะ มีอะไรบ้างไปดูกัน นี่ ไม่ได้โฆษณานะ น้ำส้มสายชู นี่ น้ำยาล้างจาน นี่ น้ำเปล่า ผสมในสัดส่วนเข้มข้น น้ำ ประมาณหนึ่งถ้วยนะ น้ำยาล้างจานก็ประมาณ 2-3 ช้อน เดี๋ยวผมกะเอา แล้วน้ำส้มสายชูก็ประมาณ 2 ช้อน อันนี้ก็2ช้อน 2 ช้อน แต่ผมจะลองก่อนนะ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า หนึ่ง สองช้อนละ เพราะ น้ำยาล้างจานมันมีกลิ่นมะนาวนะ ตุ๊กแกไม่ชอบ นี่ผมจะเอาน้ำส้มสายชู ตุ๊กแกมด จิ้งจก น่าจะไปนะ เพราะผม ทดลองดูก่อน ถ้ามันไปจริงก็ถือว่าใช้ได้ น้ำส้มสายชูก็เหม็นเหม็นกลิ่นเหม็นเหม็นหน่อย แต่ผมว่าน่าจะโอเคนะ แต่หัวหอมเขาบอกว่าหัวหอมก็ดีนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองครับหัวหอม เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน นี่ฮะ ใช้ได้ละ เขย่าเขย่า เดี๋ยวไปดูกัน จิ้งจกเยอะมาก เดี๋ยวลองดู นี่แหละครับ จะลองฉีด นี่ฮะ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะมาไหม ลองสัก2วันนะ โอเคนะ ลองไปใช้ดูนะครับ ไม่รู้ได้ผลหรือเปล่า ผมจะลองดูเหมือนกัน อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ให้กับ เจ้าของคลิป จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปกันมา แชร์กัน วันนี้ ช่างตี๋ช่างบ้านๆ ขอขอบคุณครับ ก็ไปลองใช้กันดูนะครับ วิธีไล่ตุ๊กแกไล่แมลงสาบ ด้วย น้ำยาล้างจาน แล้วก็ น้ำส้มสายชู แค่นี้ครับ สวัสดีครับ